สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Catch ไฟว์ ไอ ที นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการในวิธีที่เรียกว่าคือผมอะใช้ตัว Huawei พี สี่สิบ Pro ตัวนี้ใช่ไหมเสร็จแล้วผมก็เอ๊ะผมจะทำยังไงอะจะเอาทั้งรูปภาพทั้งคลิปวิดีโอที่ผมถ่ายเอาไว้เนี่ยสารพัดจะถ่ายเลย มาลงในตัว MateBook สิบสี่ ตัวนี้ ผมก็เลยคิดว่าทำยังไงดีนะอ้อลืมไป มันมีไอ้นี่เว้ยเขาเรียกว่า Huawei Share เป็นตัวเชื่อม Huawei Share นั่นคือวิธีการต่อแบบเนี่ย wireless แบบไม่ต้องใช้สาย ผมจะต่อแล้วก็เอาให้หน้าจอเนี่ยมันขึ้นมาบนนี้เลยนะก่อนอื่นนะครับ ต้องขอบอกก่อนว่าตัวโน้ตบุ๊กนะฮะตัว MateBook ตัวนี้คุณจะต้องเปิดในส่วนของบลูทูธเอาไว้ก่อน แล้วก็ไอตัวนี้เหมือนกันนะครับ ตัว พี สี่สิบ Pro คุณก็ต้องเปิดในส่วนของบลูทูธแล้วก็ เอ็น เอฟ ซี นะครับ แล้วก็เวลาที่ของคุณจะ pair กันนะครับ trackpad ตรงนี้ นี่ข้างๆ trackpad ตรงตรงบริเวณนี้ ตรงบริเวณนี้คือในส่วนของ เอ็น เอฟ ซี คือตำแหน่งของ เอ็น เอฟ ซี ที่มีอยู่ในตัวเครื่องนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่ของคุณจะ pair อุปกรณ์สองตัวนี้ทำได้ง่ายเลย เปิดเครื่องเห็นไหมฮะ เปิดเครื่องตัว Huawei เอาละ พี สี่สิบ Pro แล้วก็มาเลือกในส่วนของโปรแกรมอันนี้ อ่ะ เดี๋ยวใช้ดูในส่วนโปรแกรมก่อน นี่เห็นไหม อันนี้ เปิดนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็เขาจะมีในส่วนของการทำงานร่วมตรงนี้นะครับ อ่ะ คุณเรียกไป จากนั้นนะครับ นี่เอาโทรศัพท์เนี่ยมาแตะตรงนี้ ได้ละ นี่เชื่อมต่อนะครับ พอเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ โทรศัพท์เนี้ยไม่ต้องมาทำอะไรมันเลย คุณลองมาดูที่หน้าจอตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้ก็จะมาอยู่ตรงนี้เลย นี่ผมชอบนะ ชอบ ไม่รู้แต่ในความรู้สึกจริงผมว่าผมชอบนะ อ่า เอาละ มาลอง backup ในส่วนของข้อมูลภาพถ่าย แล้วก็ข้อมูลวิดีโอนะครับ มาตรงนี้การสำรองข้อมูลภาพถ่าย มาเลือกที่ตรงนี้นะครับ เราเลือกในส่วนของโปรแกรม พี ซี Manager ขึ้นมาก่อน นี่ แล้วก็ดูที่ตรงนี้ก็ได้ครับ นี่ บอกว่าต้องขออนุญาต คือทำอะไรต้องขออนุญาตทุกครั้งครับ ผมเอาเลือกเอา เดี๋ยวผมจะเอาทุกโฟลเดอร์เลย เอาที่ภาพถ่ายตรงนี้ก่อน ผมเลือกทั้งหมด แล้วก็ผมเลือกสำรองข้อมูล ห้าร้อยสิบหก ภาพอะ ถ่ายไปได้ไงวะ <laughs> อ่ะ ผมว่าไม่นานครับ ดูเนี่ย แป๊บเดียววิ่งถึงร้อยแล้ว อันนี้บลูทูธนะ ต่อผ่าน เอ็น เอฟ ซี ต่อผ่านบลูทูธนะ ถ้าวิ่งได้ขนาดนี้ก็โอเคอ่ะ นี่ยังยังไม่ถึงนาทีเลย โอ้โห มาแล้ว มาแล้ว มาครึ่งทางแล้วครับ ห้าร้อยกว่าภาพ ห้าร้อยกว่าภาพ มาละ ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้วครับ อีกนิดเดียว โอ้โห นี่นะครับ จากนั้นนะครับ ผมเลือกไปที่ในส่วนของ เปิดตำแหน่งของการสำรองข้อมูล อ่าโอ้ ดูไฟล์ หนึ่งจุดเก้าสาม กิกะไบต์ เอาละ ตรงนี้นะครับ มันจะอยู่ในส่วนของ ได ดี ด็อก อ่า โอเค ถ้างั้นผมต้องการเอาขึ้นมาไว้บนเดสก์ท็อป ผมตั้งโฟลเดอร์ไว้ก่อน ว่าเผื่อจะต้อง เอ่อ อัพลงการ์ด หรือว่าอัพลงในส่วนของ thumb drive ของ ของคุณนะครับ นี่นะครับ ผมลากทั้งโฟลเดอร์เลยแล้วกัน หนึ่งจุดเก้าสาม เพราะโฟลเดอร์อื่นผมยังไม่ได้นี่ เร็วอ่ะ โอเค อ่ะ ขั้นตอนต่อไป นะครับ ขั้นตอนต่อไปในส่วนของ ถอยกลับมานะครับ เราจะสำรองในส่วนของ วิดีโอบ้าง อ่ะ อันนี้ครับ เขาต้องให้เรายืนยัน อ่ะ ขออนุญาตตรงนี้ก่อน นะฮะ มากดที่หน้าจอ ผมเลือกทั้งหมดแล้วกัน เพราะผมไม่รู้ว่า ผมถ่ายไปกี่คลิป และแต่ละคลิปความยาวเท่าไหร่ แล้วก็มาเลือกคำว่าสำรองข้อมูลครับ โอ้ โอ้ก็เยอะนะ มันจะมีนานที่สุดน่าจะเป็นคลิปนี้ครับ เก้านาทีสิบเจ็ดวิ อ๋อ อันนี้ อันนี้สิบสี่นาที ถ้าจะนานหน่อยละ นะฮะ ถ้าเกิดเป็นในส่วนของไฟล์ใหญ่เนี่ย ก็จะนานนิดนึงครับ เพราะคาดคะเนว่าถ้าเกิดถ่ายไปเก้านาทีเนี่ย คาดคะเนว่าน่าจะประมาณกิกกว่า งั้นขอปิดไฟล์ในส่วนของสิบสี่นาทีไปก่อน จะดูไฟล์อื่นๆนะครับว่ามันจะเร็วขนาดไหน อันนี้เอาไฟล์ใหญ่ไฟล์หนึ่งเป็น เป็นตัวอย่างแล้ว แต่สังเกตหน้าจอ หน้า หน้าจอของไอ้ตรงนี้จะดับไปเลย ไม่ต้องไปสนใจมัน อ่า อันนี้คือนาทีกว่า เห็นไหมฮะ ก็จะเร็วขึ้นหน่อย เพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้ ยี่สิบวิ สามสิบวิ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไฟล์ใหญ่สุดผมมีวิธีหนึ่ง เดี๋ยวจะบอกเป็นวิธีปิดคลิป เอาละ เพราะฉะนั้นสำรองเสร็จแล้วไปดูที่ในส่วนของ นี่ครับ ตำแหน่ง เปิดตำแหน่งการ backup แล้วก็ลองดูนะครับ ในส่วนของคาเมล่า อันนี้ก็คือจะเป็นคลิปวิดีโอล้วนๆเลย เดี๋ยวเปลี่ยน เปลี่ยนชื่อไฟล์นี้ก่อน นี้ เพราะชื่อมันซ้ำกันครับ อ่ะ เร็วอ่ะ คาเมล่าวิดีโอ เพราะฉะนั้นในส่วนของ ที่เขา backup ไว้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าของคุณตั้งในส่วนของ backup ไว้ที่ไหน อันนี้ผมตั้งไว้ที่ ไดรฟ์ D Doc นะฮะ ในส่วนของภาพและวิดีโออันเนี้ยทำทำได้หมดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เอาภาพและวิดีโอออกมาได้เรียบร้อยแล้ว แต่ทางนี้ทางนั้นนะครับ ตะกี้เห็นไฟล์มันใหญ่ใช่ไหม ผมก็เลยจะบอก คุณผู้ชมว่า ผมจะลองใช้ อีกวิธีหนึ่ง ปึ๊บนะครับ ขออันนี้เป็น list ดีกว่าอ่ะ วิธีนะครับ มาที่จอในส่วนของ ของโทรศัพท์มือถือเรา เราไม่ต้องไปเปิดที่ที่เครื่องนะอ่ะมาเปิดที่ไฟล์ตรงนี้ นะครับ เลือกในส่วนของที่เก็บข้อมูลภายใน นะครับ นี่นะครับ ปึ๊บ นะครับนี่ตะกี้เนี่ยดูผมดูขนาดไฟล์แล้ว ขนาดไฟล์ที่ใหญ่ที่สุดตะกี้นะครับ มันมีสองกิกกับ หนึ่งจุดสามแปด กิกะไบต์ ผมเลือกไฟล์สองกิกแล้วกัน นี่นะครับ แล้วก็ผมจะลากลงไปเลย ใช้วิธี drag and drop แล้วเนี่ยผมจะต้องการที่จะดูความเร็วว่า เขาคัดลอกได้เร็วไหม ขนาดไฟล์คือ สองจุดศูนย์เก้า กิกะไบต์ครับ นี่ไง โอ้ เสร็จไวมาก เห็นไหมฮะ ไม่ยากเลย แล้วดูสิ ผมไม่ได้ต่อสายเลยเห็นป่ะ อันนี้คือผมไม่ได้ต่อสายอะไรเลยอ่ะ เพราะฉะนั้น Huawei Share ช่วยคุณได้ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเราครับ แล้วกดติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ Huawei Share มันดีตรงนี้นี่เอง